สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พี่ชาติพามาเที่ยว อำเภอป่าซางนะครับอำเภอป่าซางเป็น หนึ่งอำเภอของจังหวัดลำพูนนะครับ เขตติดต่อ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นเขตติดต่อเพียงแต่ แค่ข้ามน้ำปิงมาก็ จะมาถึงอำเภอป่าซางนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า ตำบลบ้านเรือนนะ ตำบลบ้านเรือนก็จะเป็น แหล่ง ขายผ้าฝ้ายนะครับ ที่มีชื่อเสียงของอำเภอป่าซางนะครับ ผ้าพื้นเมืองนะฮะ ตรงนี้เป็น ร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟ น่านั่ง แห่งหนึ่งของอำเภอป่าซางนะครับชื่อ บ้านสวนแสนรักนะครับบ้านสวนแสนรักนะครับอยู่บ้าน บ่อคาวนะครับบ้านบ่อคาวตำบลบ้านเรือนนะครับ อำเภอป่าซางนะ ตกแต่ง ริมท้องนานะครับเป็นนาข้าวชมวิวสวยๆและเห็นต้นตาลอยู่ไกลๆตอนนี้อาจจะ มีแสงย้อนนิดหนึ่งเพราะว่ามาถ่ายตอนประมาณช่วงบ่ายบ่ายสามนะครับ เป็นบ้านไม้ สีขาวนะครับเป็นทานกาแฟ แล้วตกแต่งเป็นบ้านสวนนะครับรายล้อมด้วย ธรรมชาติ โล่งๆนะครับอากาศดีมาก ก็เป็นของคนที่รู้จักกันนะครับพี่ชาติเคย มาเห็นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้สร้างบ้านละนะครับ เจ้าของเป็นคน ต่างจังหวัดนะครับมาซื้อที่แปลงนี้เพราะว่าชอบ ธรรมชาติท้องนานะครับ แกก็อยากจะได้ที่ตรงนี้เพราะอยากจะ ซื้อทิ้งไว้แล้วก็ให้คนอื่นทำฟรีนะครับแต่เจ้าของตรงนี้เขาไม่ขายนะครับ เพื่อจะให้ปลูกข้าวสวยๆเจ้าของชอบข้าวชอบนาข้าวนะครับอนุรักษ์ สำหรับร้านกาแฟนี้ก็จะมีบ้านบ้านไม้ที่เป็น กระเบื้องสีขาวนะครับ ข้างบนเป็นห้องนอนแล้วก็เป็นที่นั่งทานกาแฟได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ห้องแอร์นะครับ Love Garden House นะครับ ข้างในเป็นห้องแอร์ก็นั่งข้างในได้ส่วนข้างหลังก็จะเป็น นั่งชมวิวนะครับตอนค่ำๆนะครับถ้าไหนมาตอนสักห้าโมงเย็นจะสวยมากนะครับหรือว่า ตอนฝนโปรยๆนะครับสวยมากครับ ส่วนป่าตองก็ไปทางโน้นนะครับทางโน้นก็จะเห็นดอยสุเทพนะครับอยู่ตรงนี้นั่งตรงนี้ก็จะเห็นวิวดอยสุเทพด้วยนะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็น ที่จัดเลี้ยงนะครับ ข้างบนก็สามารถนั่งบนดาดฟ้าได้นะฮะ ทางนี้ก็เป็นทางเดินไป ชมสวนนะครับ เป็นป่าแนว ตกแต่งด้วยต้นไม้ มากมายนะครับ ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้นั่งเล่นนะฮะ ใกล้ท้องนา สวยดีครับ ตอนนี้ลมมาแล้วเย็น เราไปชม ภายในสวนกันเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลา เนี่ยเป็นป่าดงดิบเลย ตกแต่งได้สวยนะครับ ก็ ใช้งบเยอะเหมือนกันนะต้นไม้ ต้นไม้เยอะครับ เป็นสวนขนาดประมาณสองไร่นะครับสองไร่ลักษณะเป็นผืนยาวๆนะครับ อ่าด้าน ด้านซ้ายเป็นสวนลำไยด้านขวาเป็นท้องนานะครับแล้วก็ตกแต่งให้เป็นสวนในลักษณะแบบนี้แหละครับ ตรงนี้ก็เป็น มุมน้ำตกนะ อ่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดน้ำนะครับ สวัสดีครับ เราเดินมาดูตรงนี้นะครับก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งของ หลังสวนนะครับ วิวท้องนา ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ อากาศเริ่มดีแล้วนะก็มาเดินชม ถ่ายรูปได้ครับ อยู่อำเภอป่าซางบ้านเรือนนะครับ อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับติดติดกับเชียงใหม่ถ้ามาจากเชียงใหม่ก็เข้ามาทางพืชสวนโลกแล้วก็มาอำเภอสันป่าตองแล้วก็ ข้ามน้ำปิงมาก็จะเจอบ้านเรือนนะครับ เขตติดต่อเลยข้ามน้ำปิงมาไม่ถึงห้านาทีก็ถึงที่ตรงนี้แล้วนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะฮะตรงนี้ก็มีซุ้มนั่งเล่นอยู่ สองไร่นี่ จัดได้ ดู น่าค้นหามีต้นไม้มีลูกเล่นเยอะนะครับทำให้เราเดิน ได้สนุกเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินเลาะ มีน้ำอยู่ข้างล่างนะครับเป็นลำเหมือง ส่วนข้างหลังจะเป็นซุ้มนั่งเล่นนะครับ ซุ้มจัดเลี้ยงนะครับทานตรงนี้ได้ นั่งได้ประมาณ เกือบสิบโต๊ะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นห้องครัวส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ครับท่านสามารถเดินเลาะมาชมด้านหลังได้นะครับ นี่ นี่คือภาพบรรยากาศ โดยรวมนะครับของ เอ่อ ร้านกาแฟ ครับบ้านสวนแสนรักนะครับที่อำเภอป่าซางนะครับ ใครที่ขึ้นมาเชียงใหม่ขึ้นมาทางเหนือก็สามารถที่จะมาแวะ นั่งทานกาแฟได้นะครับหรืออยากจะมา พักผ่อนมาทักทายกันหรือสนใจ อยากจะเป็นเจ้าของกิจการในลักษณะนี้ก็ แจ้งพี่ชาติมาได้นะครับ พี่ชาติจะช่วยแนะนำให้เพราะว่า ร้านนี้นะครับที่แปลงนี้พี่ชาติก็เป็นคนแนะนำให้เจ้าของนั่นเองนะครับตั้งแต่เริ่ม ซื้อที่ดินมาแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับที่แวะมาชมกันขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ